เราได้อะไรกันบ้างนะคะ กล่องนะคะสภาพดีนะคะ ไม่ไม่ไม่ยับไม่ย่นไม่มีรอยล้วงเลยนะ อุ้ย อุ้ยมีโฟมด้วย มีโฟม อุ้ยได้อะไรบ้างนะคะ มีข้าวพะโล้ไก่ไข่นกกระทา มูลค่าหกสิบบาท มีผักอบนะคะหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มี เป็นกาแฟนะคะ มูลค่าหกร้อยเก้าสิบบาท อุ้ยนี่ตักจริงๆนะนี่ แล้วก็มี วิตซี สองกล่อง มีตะเกียบ ให้ทั้งหมดสาม มีทองไหม ไม่มีทอง มีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี อ่ะของรวมมูลค่านะคะ หนึ่งพันเก้าสิบห้าบาท นี่